ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืม
กดกระดิ่งและกด Subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แดงขนาดนี้กดเถอะค่ะ
เนี่ยสมัยก่อนก็จะขาเล็กเป็นนางแบบขาเล็ก
พี่เบนซ์ เดี๋ยวนะลงมากี่โลเนี่ยเอาจริง
สิบสอง
ฮ่า สิบสองโล
ลงมาสิบสองเออ
เฮ้ย
หุย
คือเป็นครั้งแรกในรอบ จะพูดว่าในรอบแปดเกินแปดจ้ะเพราะว่าตอนแต่งงานตอนตอนที่ดีๆ สมัยก่อนคือห้าสิบเจ็ดแต่ว่าตอนตั้งแต่มีลูกขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
ขึ้นไปเท่าไหร่
อืมแปดสิบหก
โอ
บวกไปเท่าไหร่สามสิบ้กว่าโล
สามสิบสามโลตอนนั้น
อุ๊ยเดี๋ยวนะ เลี้ยงเลี้ยงลูกเอง
ห้าสิบสาม
แล้วเป๊กก็เห็นพี่เบนซ์นะ enjoy eating มาก เป็นคนบ้านเนี้ยเป็นคนแบบ
ใช่ ดูตัวดิ
enjoy มากทั้งสามีและภรรยาเลย วิธีการลดของคุณมันจะต้องเด็ดมากแน่ ๆ เลยในความสิบกว่าโลเนี่ย
เออจะเอาเวลาไหนมาดูแลตัวเอง
พี่เบกกี้ เนี่ยเบนบอกเลยนะเบนเชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนเบนโดยเฉพาะคนเป็นแม่แล้วก็ไม่ใช่แม่ลูกคนเดียวด้วยเราเป็นแม่ลูกสามเนอะปะเพราะฉะนั้นน่ะสภาพจิตใจเราอ่ะมันคือพอกับการลดน้ำหนักแล้ว
ค่ะ อือหือ
อืม
ลองมาทุกวิธีแล้ว
อืม
ยาลดน้ำหนักก็กินมาแล้วเข้าเครื่องมาแล้วสถาบันอะไรก็แล้ว
อ่า
อ่า
ฉันก็ทำมาทุกอย่างแล้วอะ
ค่ะ
แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมคำถามคือคือจะต้องตั้งใจขนาดไหนก่อนที่ฉันจะต้องผอมเนี่ย
อืม
เผอิญว่าเบนซ์อะมีความรู้สึกว่าเบนซ์อยากกลับมาทำงานใช่ปะแล้วเบนซ์ก็ลองอย่างที่เบนซ์พูดคือเบนซ์ลองหลายวิธีมากแต่มันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกมันก็อ้วนอีกอะเห็นปะ
เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะ มีอยู่ช่วงหนึ่งลงมานิดนึงลงมาสามแล้วเดี๋ยวกลับไปห้าอะไรเงี้ยเห็นอยู่
อะแล้วก็อ้วนอีกเห็นไหม เออ แล้วเดียดขึ้นไปเป็นหมีเลยเจ็ดสิบเธอขึ้นไปเจ็ดสิบแล้วก็คิดว่าตายละครั้งครั้งที่ตัดสินใจเลยนะว่าฉันคิดว่าฉันต้องลงแล้วเพราะว่าวันนั้นมานั่งในรายการนี้แหละ
อ่า ค่ะ
แล้วชุดที่ใส่ก็อายุอายะไปหมดมันแบบใหญ่แล้วก็นั่งแล้วก็คิดในใจนี่เธอท้องคนที่สี่หรือเปล่ามันไม่ได้
อ๋อเห็นตัวเองแล้วท้อเหรอ
เออมันอนาถตัวเองเข้าใจป่ะ
โถเข้าใจ
อ่า
แล้วก็คิดว่าแบบมันอะไรกันนักหนาทำไมมันต้องเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมหงุดหงิดนะนึกออกไหมแล้วมันจะต้องทำยังไงให้ตัวเองผอมอ่ะ
แล้ว
แล้วก็ไปบ่นบ่นจนมีพี่ทีมงานติดต่อมาสินค้าติดต่อมาค่ะเผอิญเขาน่าจะดูดูเทปนั้นพอดีแล้ว <laughs> บอกว่าเออสนใจมาเป็นพรีเซนเตอร์เราไหมเบนก็บอกว่าเออจริงๆอ่ะเบนลองมาทุกลองมาหลายแบบแล้วแล้วเบนก็คิดว่าการกินอาหารเสริมลดน้ำหนักไม่น่าจะทำให้ผอมได้
ค่ะ
อืม
อืม
นึกออกใช่ปะความรู้สึกคืออาจจะผอมแล้วเดี๋ยวก็เด้งขึ้นไปอีกแล้วมันก็จะไม่ได้อยู่กับเรานานเพราะว่ามันทำให้เราไม่หิวแต่เผอิญว่าตัวนี้ค่ะอิชชาขออนุญาตขออนุญาตโชว์ให้ดูนะ
อ่า ค่ะ อืม ไหนเล่าสิ จำชื่อไว้ก่อนนะ อิชานะคุณผู้ชม
อิชา
อิชชาหรือว่าเรียกภาษาไทยก็ได้ว่าอิจฉาเนี่ยอิจฉาที่ฉันผอมนี่แหละนะอิชชาเนี่ยเบนงงกับเขามากเลยนะนี่พูดกันตรงๆเลยนะเราเป็นคนตรงๆเนาะพี่เจ้าของเขามาพูดกับเบนว่าขอให้กินของเขาจริงๆได้ไหม
ค่ะ อ่า
ขออย่าทำอย่างอื่นอย่าไปหาหมออย่าไปกินยาลดตัวอื่นอย่าไปทำวิธีอื่น
อ่า
ขอเถอะให้กินของเขาแล้วก็นอนให้เพียงพอ
อืม
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ไม่ต้องอดอาหารแล้วที่สำคัญถ้าเป็นไปได้ควรจะออกกำลังกายแต่เผอิญ <laughs> ความขี้เกียจของเรานั้นเราไม่ได้ออกกำลังกายแบบเข้าฟิตเนสอะไรๆแต่ว่า
อ่า
ค่ะ
เลี้ยงลูกสามก็โคตรเหนื่อยแล้วเนาะก็เหมือนออกกำลังกายไปในตัวแล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเบนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมปกติเวลาเราทานไอ้แบบเนี้ยนะอาหารเสริมพวกเนี้ยมันจะทำให้เราไม่หิว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยหิว แล้วก็หิวตลอดเวลาด้วย
เอาเหรอ
เออ มันเป็นเรื่องแปลกมาก เราก็อ้าว ตกลงเมื่อเช้ากินหรือยังวะเนี่ย กินแล้วอะ แล้วทำไมยังหิวอยู่
แล้วแล้วยังไง
แล้วก็กินค่ะ กินปกตินี่แหละ
กินได้ด้วยเหรอ
กินอาหารปกติเลย
อุ้ยไม่อดก็คือลดนะ
แต่ว่าพอกินเสร็จปุ๊บ อิ่มเร็วอะ
อ๋
เหมือนมันอิ่มเร็วอะ
อ๋อเหมือนเรากินได้น้อย
อ
ใช่เหมือนมันทำให้กินน้อยลง
ลง
พอกิน เอออิ่ม เอออิ่ม แล้วก็ยัดต่อเข้าไปไม่ได้ด้วยนะ สมัยก่อนเราจะเป็นแนวหมูกระทะใช่ไหมเธอ
ค่ะ
อาค่ะ
อ่า
ยัง ยัง ยัดเข้าไปได้อีก แต่ตอนนี้เหมือนแนว
อา
พอกินแล้วอิ่มอ่ะ
กินได้แต่อิ่มเร็ว
อ๋อ อิ่มเร็ว แล้วก็พอถึง
คือกินข้าวอร่อยปกติแหละ
ถูกต้องปกติเลย
อา
แล้วก็หิวปกติเลย แล้วก็
ใจสั่นไหมพี่เบนซ์กลัวใจสั่น
ไม่เป็น ไม่เป็น เราไม่เป็น เราไม่ใจสั่น เราไม่วุ่นวือ ไม่วิด ไม่วิด หมายถึงว่าไม่ ไม่โมโหอ่ะ ไม่หงุดหงิดบางคนกินแล้วหงุดหงิดนะ
อา
อารมณ์คงที่
ใช่ไม่เป็นไม่
ไม่เหวี่ยงนะ
มีมีอีกอันหนึ่งที่กลัวกินแล้วร้อนคอ
เหวี่ยง ไม่ร้อน
แบบร้อนคอ
ไม่ เอ้ยไม่ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นเลย
อันนี้ร้อนไหมมัน burn จนเราร้อนไหมอะ
ไม่เบอร์ โอ้ย ไม่ ไม่เป็น เราไม่เป็นนะ
หรอ
ไม่เป็นเลย อันนี้สำหรับตัวเบนเอง เบนกินเอง เบนลองเอง ด้วยตัวเอง
ค่ะ
เบนไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ เอ่อ อายุเท่าเบนน่ะ ตอนนี้เบน สี่สิบสาม กำลังจะสี่สิบสี่
ค่ะ
เนาะ คือเบนรู้สึกว่าการที่จะเลือกอาหารเสริมบางประเภทมากิน เราต้องเลือกดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีผลจริงๆ มีผลต่อความรู้สึกต่อร่างกายเรา
อืม
แล้วก็มันกลับมาโยโย่เยอะๆอ่ะ
อืม
มันลดไม่ได้แล้วว่า มันท้ออ่ะเข้าใจปะ
อืม
อุ๊ย แต่พี่เบนซ์คือแบบ แบบหุ่นหุ่นเฟี้ยวขึ้นมาก
จริง
แล้ว แล้ว แล้วมัน มันแพงไหมอะพี่
ไม่แพงเลย
ไอ้ตัวเนี้ย
คืออย่างนี้จะบอกว่านี่เขา
เปิดตัวครั้งแรกนะในรายการเรานะ
เขาเก๋มาดูเขาทำนี่ แพ็กเกจเขาด่ะน่ะเลิศ
ก็เป็น S
อ๋อเป็นตัว
นะเออ
อ่า
เอส อา
เป็น S เลยจ้า เธอ อย่าเพิ่งก๊อปปี้ฉันนะ ขอซื้อของจริงฉันเดี๋ยวนี้นะ
เออ แล้วประเด็นคือประ
ตีนะเออ
ประเด็นคือคุณเบนเขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วคุณเห็นไหมว่ามันไม่ได้มีแค่ภาพนิ่งไอ้ภาพนิ่งเนี่ย
อ่า
retouch กันได้
ถูก
เขามีภาพเคลื่อนไหวมายืนยันด้วยว่าเพรียวจริงอะไรจริงนะ
อ่าถ้าเกิดเจอเบนซ์ตัวจริง
อืม
ตอนนี้หลายๆคนก็จะบอกว่าผอมจริงแฮะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริง
ค่ะ
เราก็อยากจะบอกต่อ เพราะว่าตอนนี้มีหลายคนถามเบนเยอะมาก โปรมันเป็นยังไงหรอ แพงหรือเปล่า
เออ
นั่นน่ะ
ใช่
มีโปร
สิอยาก
ไหม
ยังไง
รู้
เออ
บ้างคะพี่เบนซ์
อยากรู้และอยากซื้อ
ปกติแล้วหนึ่งกล่องนะคะ ทานได้สิบวัน วันนี้โปร ยี่สิบ วันก็คือสองกล่อง เราแถมให้อีก ยี่สิบ วัน ก็เลยเป็น สี่ กล่อง
โอ
เลิศ
อ่า
้
เฉพาะ หนึ่งร้อย สายท่านแรกเท่านั้นนะคะ จ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นจากปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ
ค่ะ
บาท
อืม
เฉลี่ยแล้วนะ ตกวันละ สามสิบสาม บาทเท่านั้น
ค่ะ
ทานได้ สี่สิบ วันคุณคะ
สี่สิบวันนี้รู้เรื่องเลยไหมเห็นผลเลยไหมคุณพี่เบน
รู้เรื่องบอกเลยว่าสำหรับตัวเบนนะ อาทิตย์เดียวเห็นผล
อ้าว
อา
อ่า
มาสิ
สองแถมอีก
เออ
สอง
สองแถมสองค่ะคุณคะ พูดเลยว่า หนึ่ง เดือนลงแน่นอน แล้วอันเนี้ยได้ถึง
ค่ะ
สี่สิบ วัน กดมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน นะคะ หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 นะคะ
ราคาดีถือว่าเป็นโปรเปิดตัววันนี้คุณพรชิตาถามหน่อยว่ากินยังไงกินตอนไหน
อืม ใช่ ตอนเช้าค่ะ หลายๆคนเนี่ยกลัวว่าอ่ะกินต้องกินก่อนอาหาร สิบ นาที โอ้ไม่มีเวลาเลยทำยังไงดี เบนกินของเบนแบบนี้นะตื่นมานึกได้กินก่อนจ้ะ
กินเลย
กินเลยจ้ะแล้วจะกินตอนไหนก็เรื่องของเธอ
อ่า
<laughs> อาหารก็แล้วแต่แล้วแต่เธอจะกินตอนไหนเลย
อ่า
สมสมมติว่าเราสมมติว่าเรากินกินอาหารไปแล้วแล้วเราลืมกินเรามากินได้ไหม
ได้
อ่า
กินตอนไหนก็ได้แต่อยากจะให้กินตอนเช้าเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกเราอิ่มเร็วนึกออกมา
อ่าฮะ อ่า อ่า
ค่ะ
กินแล้วเราอิ่มเร็วเราก็จะทานได้น้อยลงแล้วตอนนี้เบนกินมาเนี่ยนะตั้งแต่เริ่มกิน
โอ้โหพี่เบนค่ะโทษนะคะลายเด้งไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
คะ
เอามาเขา
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยคนสั่ง
ให้ร้อยสาย
เห็นไหม
เพียบเลยค่ะ
นะ
นี่
ร้อยสาย
เด้งไม่หยุดเลย
เว้ยสั่นวุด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 เลย
พี่เบนซ์ย้ำโปรอีกทีย้ำโปรอีกที
ย้ำโปรอีกทีค่ะ
อ่าตอนนี้เอ่อเป็นโปรของเรานะคะก็คือสี่กล่อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะทานได้สี่สิบวัน
โอ้โหเด้งไม่หยุดเด้งรัวค่ะ
นะทานได้สี่สิบวัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะต้องบอกว่าคุ้มมากๆจริงๆคุณคะคุณไปกินอาหารมื้อเดียว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทแล้วคุณก็ไม่ผอมด้วยแต่อันเนี้ยเดือนกับอีกสิบวันอะสี่สิบวันนะคะสี่กล่องนี้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
ประเด็นคือคุณกินจุ๊บจิ๊บได้ด้วยไง
จริง
ชอบตรงเนี้ย
ไม่แล้วคุณไม่ต้องอดอาหารนะพูดเลยแต่ถ้าเป็นไปได้เลือกอาหารหน่อยก็ดี
อืม
อ่าจะได้เร็ว
แต่ไม่ใช่ว่า
อืม
หน่อย
อ่าเลือกหน่อยก็ดีอย่างเช่นตอนนี้เป็นได้สูตรของตัวเองแล้วนะ
ค่ะ
กินผักเข้าไปก่อน
อ่
อ่า
กินผักเข้าไปก่อนเลยแล้วคุณก็ตามเนื้อสัตว์เข้าไปหลังจากนั้นคุณจะโซยอะไรก็แล้วแต่คุณเลย
า ค่ะ
ใครที่โย่ลงไม่ลงนะลองตัวนี้
อยากให้ลองจริงๆแล้วก็อย่าไปอดว่าโอ๊ยเค้กกินไม่ได้ค่ะชานมกินไม่ได้ค่ะกินได้ค่ะแต่คุณ
ลองตัวนี้ อ่า
ค่ะ
ก็ต้องรู้รู้ชีวิตตัวเองนะคะไม่ใช่กินวันสามแก้วมันก็ <laughs> มันก็มากไปนะคะ
ค่ะเบาหวานจะกินขาคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณสแกน
เออเอาที่มันพอดีพอดี
คิว อาร์โค้ดได้เลยนะเดี๋ยวไม่ทันนะเพราะว่าเขาให้กันร้อยสายเท่านั้นเองนะ
อืม
ถูกต้องร้อยสาย
คะ ไปเร็วมากพี่เบนซ์ขอมือถือหน่อยได้ไหมนั่นน่ะ
ค่ะ
ได้เลยอ่ะศูนย์สองนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ้าว
หกพันนะคะหรือว่าไลน์
มา
at ดับเบิลยู เอ็ม Shop นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะสี่กล่องนี้นะคะสี่สิบวันทานได้สี่สิบวันนะคะ
โอ้โหลายเด้งไม่หยุดเลยลายเด้งไม่หยุดเลย
ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หกพันนะคะหรือว่า ไลน์ แอด นะคะ ดับเบิลยู เอ็ม Shop นะคะหรือว่า Search Google คำว่า Itcha ก็ได้ T ไม่ใช่ค่ะ Itcha I T C H A Itcha เบนกินจริงผอมจริงอยากให้คุณได้ลองนะคะด่วนเลย
คุณอ้าวเด้งไม่หยุดเลยใครอยากสวยเหมือนคุณพรชิตาแล้วสามารถกินจุ๊บจิ๊บได้เห็นหุ่นแบบนี้ออนอินกลับมาแล้วโดเรมีกลับมาแล้วบอกฉะนั้นอย่ารอช้ารีบซื้อค่ะแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะคุณตั๊กแตน
ค่ะ ยังไม่อยากให้พี่เบนซ์ไปไหนนะคะอยากให้พี่
อืม
ค่ะ
เบนซ์อยู่เป็นพิธีกรด้วยกันโชว์หุ่นแซ่บๆแบบนี้ของเราต่อ
ได้เลยได้
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาเจอกับพระเอกหมอลำเสียงเจิดจรัส
เลย
นี่
คุณวัดศิวดลนะคะแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขวัญใจมหาชนด้อมเตรียมตัวกันให้ดีนะคะ
อ่าร้อยสายก็จะหมดแล้วนะคนเด้งมา
ด่วน
เอาหมุน
ส่ง
เลย
หน่อยแม่หมุนหน่อย
มาที่พรชิตาพรชิ
ค่ะด่วนเลย
หมุนหน่
ตา
ค่ะ
อยโอ้
กินจุ๊บจิ๊บ
ดูคุยแซ่บ Show จบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ